สวัสดีครับสวัสดี FC โอลุงระวินนะครับ หลังจากห่างหายนะครับ จากคลิปไปโดนนะครับผม มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งนะครับชิ้นงานของลูกค้านะครับอำเภอกระนวนนะครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับผม รีวิวงานดิบให้เบิ่งน้ำนะครับผม นะครับชุดคอชุดค้างคือเก่านะครับผม สวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ งานเชื่อมงานดามนะครับ มาตรฐานคือเก่านะครับ ให้ลูกค้าได้เบิ่งนะครับ บางท่านก็ ถามว่าเห็นลงคลิปนะครับ ยังเห็ดคือเก่าบ่ก็เห็ดคือเก่านะครับผมโดนๆลงเถียครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับ คัดซีหนาซีนะครับตัวนี้ สเปคเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับแดนขางมื้อนี้เขาก็สีใส่เป็นเหล็กรางน้ำให้ลูกค้านะครับผม อันล่างกับห้องยาวครับผม ซ่อนห้องนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้บรรทุก6-7 ตันได้นะครับผม3เมตร50นะครับ ความยาวความกว้างอยู่ที่เมตร80นะครับ ส่วนด้าน กระทะยางครับคือเก่านะครับผมเป็นกระทะไม้ป้ายแดงนะครับ ยางในไม้นะครับ ทุกเส้นน็อตไม้ทุกตัวนะครับผม คันนี้เปิดได้3ด้านนะครับผม เป็นขอกต่ำ เดี๋ยวจะเปิดลงให้เบิ้งนะครับจักด้านนะครับผม งานเชื่อมนะครับ มือล็อกบานพับนะครับหายห่วงนะครับผม ไม่ต้องย่านแตกย่านฉีกนะครับ นี่ครับ พวกเสาพวกทับหลังเขาก็จะใส่ให้เป็นรางน้ำให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อลูกค้าบรรทุกอ้อยบรรทุกไม้นะครับผมสามารถยื่นได้นะครับ ทับหลังนะครับ แข็งนะครับ เป็นรางน้ำหนา3นะครับ ใส่ให้ลูกค้านะครับ มีบันไดหนาให้พร้อมนะครับ แผ่นพื้นนะครับ ความหนาอยู่ที่2มิลนะครับคันนี้นะครับ 2.0 นะครับ สเปคนี่แข็งแรงครับผม คัดซีหนาซีนะครับ อันนี้ลูกค้านำไปใส่กับ ยัดมา57แรงนะครับ เดี๋ยวเปิดลงให้เบิ่งเบิดเลยก็ได้ครับ สิได้เห็นจัด นี่นะครับ เปิดลงเบิดกะ นี่สินะครับ ลงมันสบายนะครับ เปิดได้3ด้านนะครับ ตัวนี้ผมมีล้าบนครับ เป็นขอกต่ำนะครับผม สเปคนี้แข็งแรงนะครับ มาตรฐานนะครับ ด้วยการใส่เหล็กนะครับ ช่วงล่างวางตรงด้วยเหล็กรางน้ำทั้งคันหมดนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งการลงสีนะครับผม ครับผมในตอนนี้นะครับ มาเบิ่งงานลงสีของลูกค้านะครับ ทางอำเภอกระนวนนะครับผม สีแดงนะครับ ตัดด้วยสีเขียวนะครับ ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอู่นำครับ 0960120878 นะครับผม สนใจสินค้าตัวใดก็ทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ความยาวอยู่3เมตร50นะครับผม ความกว้างอยู่เมตร80นะครับ ความสูงของฝาข้างนี่อยู่63เซนนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้าอยู่82เซนนะครับ เป็นคัสซีหน้าสี่นะครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับ มาตรฐานคือเก่านะครับผม แข็งแรงสวยงามครับ ซับแข็งๆหนาๆให้เลยครับ คอลากนะครับ 2 นิ้วนะครับ กอดได้เหล็ก 16 มิลคือเก่านะครับ ลูกค้านำไปใส่กับยันม่านะครับ 57 นะครับ พอดีนะครับ ความกว้างความยาวพอดีนะครับ กับรถลูกค้านะครับผม คันนี้สเปครางน้ำทั้งคันนะครับผม รีวิวงานดิบไปแล้วนะครับ แลนข้างก็สิเป็นเหล็กรางน้ำทั้งเส้นนะครับผม ซ้ายขวานะครับ เปิดลงได้สามด้านนะครับ ตอนนี้เป็นกระบะเรียบ รีวิวความเคลื่อนไหวให้ลูกค้าได้เบิ่งนำครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ ลูกค้าก็ถามเข้ามานะครับ หลายว่ายังเฮ็ดอยู่บ่นะครับ ก็เฮ็ดคือเก่านะครับผม แต่บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ อันนี้คือรีวิวความเคลื่อนไหวให้ลูกค้าได้เบิ่งนะครับผม อันนี้ไปอำเภอกระนวนนะครับผม ตำบลดูนสาดนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวสินำส่งลูกค้านะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม สำหรับลูกค้าคิวต่อไปก็สิเป็นล้อคู่กันครับผม กำลังสิจัดเตรียมขึ้นให้ลูกค้านะครับผม เป็นลูกค้าทางอำเภอตระการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม คอยลำเลียงออกไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ FC ได้เบิ่งนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาครับ 0960120878 นะครับผม ผานขุดมัน กระบะปลูกมันนะครับ สาลีพ่วงนะครับผม ล้อคู่ล้อเดี่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ